สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดวันนี้ผม ต้องการด่วนนะครับทุกท่านนะครับรีบนะครับถ้าใครนะครับ พลาดคลิปนี้นะครับคุณจะเสียดายมากเลยนะครับเพราะว่าเหรียญพศนี้หาง่ายๆดูง่ายๆนะครับหาง่ายๆเลยนะครับผลิตเป็นจำนวนมากนะครับหลายหลายล้านเหรียญเลยนะครับหลายร้อยล้านเหรียญนะครับทุกท่านนะครับประมาณ โอ้โห เกือบ200กว่าล้านนะครับผมนะครับผมพูดง่ายๆแต่นะครับข้อมูลยังไม่มีนะครับข้อมูลนะครับดูในหนังสือนะและในนั้นจะไม่มีข้อมูลว่าการผลิตเท่าไหร่แต่ผมว่า ผ่านตาทุกท่านแทบทุกวันนะครับทุกวันลูกค้าทุกท่านต้องมีแน่นอนเลยครับพ.ศ. 2555 แบบนี้นะครับแต่ทุกท่านกรุณาดูคลิปให้จบนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนดูช้าๆดูไปให้จบนะครับแค่นั้นก็พอนะครับแล้วทุกท่านจะได้รู้ว่าเหรียญพศนี้มี ความหมายขนาดไหนและผมต้องการซื้อสูงสุดเลยนะครับณตอนนี้นะครับถ้าใครเจอใครหา ได้เร็วนะครับรีบมาขายเลยนะครับราคาเท่าเดิมแต่ถ้าคุณหาช้าๆนะครับคุณจะพลาดเลยนะครับและคุณจะไม่ได้ราคาเดิมนะครับ ถ้าหาเจอเยอะผมก็จะลดลงมาถ้าหาเจอน้อยนะครับผมก็จะประกาศรับซื้อเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเหรียญนี้นะครับผมต้องการมากที่สุดณตอนนี้เลยนะครับถ้าใครมีนะครับเหรียญนะครับ5 บาทนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ID Line ให้ก่อนนะครับช่องทางการติดต่อกับทางร้านนะครับวันนี้ผมจะไปด้วยรวดเร็วและผมจะอธิบายให้ชัดเจนนะครับให้ทุกท่านเข้าใจไปช้าๆนะครับทุกท่าน ผมต้องการจริงๆรับซื้อจริงจ่ายเงินสดเลยครับจ่ายแน่นอนเลยครับขอให้ทุกท่านมีเหมือนกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ID Line ให้นะครับสักครู่นะครับ นะครับนี่ครับ ID Line นี้ครับช่องทางการติดต่อของทางร้านนะครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับ ต้องเป็น ID Line นี้เท่านั้นนะครับย้ำนะครับทุกท่านนะครับเป็นช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดทุกท่านดูช่องด้วยนะครับ ขึ้น ID Line ให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็น ID Line นี้นะครับเข้ามาเลยนะครับ ทุกท่านนะครับผมจะเข้าเรื่องไปเลยรวดเร็วนะครับ นี่เหรียญแบบนี้นะครับทุกท่านมีแน่นอนเพราะว่าการผลิตยังไม่รู้นะว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ ไม่มีการผลิตนะครับเรา ดูทุกอย่างแล้วนะครับ ในข้อมูลนะครับ ผมสอบถามไปแล้วก็ไม่มีข้อมูลนะครับพ.ศ. 2555 นะครับ ผลิตมาเท่าไหร่เรายังไม่รู้ข้อมูลแต่พบเจอได้บ่อย และหาง่ายๆนะครับและทุกท่านลองสังเกตดูนะครับเหรียญนี้มีราคาแน่และผมรับซื้อจริงๆนะครับทุกท่านดูช้าๆนะครับนี่คือเหรียญแบบนี้นะครับนี่ประเทศไทยพ.ศ. 2555นี่เหรียญ5 บาทนะครับดูฮะดูช้าๆนะครับนี่พระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่พูดผิดนะครับพระเศียรใหญ่ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9อันนี้คือข้างหน้านะครับนี่ขอบเหรียญนะครับ อันนี้คือ นะครับคือเป็นเหรียญนะครับ ปกตินะครับทุกท่านลองสังเกตนะครับปกติเป็นยังไงนะครับเรานี่นะครับพลิกมานะครับพลิกไปช้าๆนะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบดูคลิปให้จบนะครับทุกท่าน ดูช้าๆนะครับดูช้าๆนี่หมุนไปเนี่ย แบบนี้นะครับคือนี่เห็นไหม เนี่ยคือเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ คือ ยังไม่มีราคานะครับไม่ว่าพศไหนก็ช่างนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับยังไม่ได้เป็นประกาศรับซื้อเป็นทางการแต่ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญพศ 2555 คือการปั๊มผิดพลาดนะครับ การปั๊มผิดพลาดมีอยู่จริงนะครับทุกท่านพบได้เยอะมากนะครับถ้าทุกท่านลองสังเกตเหรียญก่อนนะครับลองหยิบขึ้นมาสังเกตนะครับจับให้มั่นคงนะครับทุกท่าน นะครับจับให้มั่นคง และหมุนนะครับหมุนหมุนหมุนไปช้าๆนะครับ หมุนไปช้าๆนะครับนี่ อันนี้คือพระเศียรกลับนะครับคือยังไม่มีราคานะครับนี่เนี่ยคือเราจับนะครับ หมุนไปอย่างนี้นะครับหมุนเนี่ย แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับแบบนี้ยังไม่มีราคาอ่ะหมายหมุนนะครับ เนี่ยแบบนี้ยังไม่มีราคาแต่ถ้าใครพบเจอเป็นพระเศียร เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับเหมือนกันนะครับนี่พศนะครับประเทศไทยนะครับประเทศไทยพศ 2555 เหรียญ5 บาทนะครับเหมือนกันนะครับขอบเหรียญนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับเหมือนกันเดี้ยเลยครับไม่ได้ทำมาแน่นอนผมรับรองผมการันตีของแท้แน่นอนนะครับทุกท่าน เราจับเหรียญนะครับให้มั่นคงนะครับทุกท่านนะครับจับเหรียญขึ้นมาดูก่อนนะครับสังเกตด่วน นะครับแบบนี้นะครับนี่ด้านหน้านะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับเห็นไหมครับ ให้ชัดๆเลย ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เหมือนกันนะครับเราจับให้มั่นคงนะครับ และหมุนนะครับ หมุนไปช้าๆนี่ครับขอบเห็นไหมขอบของเหรียญเนี่ย ท่านเหมือนกันนะเห็นไหม นะครับขอบของเหรียญแล้วก็ นี่ เกือบเป็นพระเศียรตรงนะครับทุกท่าน ถ้าเป็นพระเศียรตรงผมรับซื้อตอนนี้นะครับ สูงสุดเลยนะครับ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทรับเงินไปเห็นๆเลยนะครับถ้าใครมีพระเศียรตรงถ้าเป็นพระเศียรแบบนี้นะครับผมก็รับซื้ออยู่นะครับนี่ดูตามสภาพของเหรียญนะครับรับซื้ออยู่นะครับถ้าใครมีนะครับนี่ เกือบพระเศียรตรงนะครับทุกท่าน ถ้ามีรับซื้อเต็มๆนะครับรับเงินไปเลยนะครับ 6,000 บาทนะครับเหรียญ5 บาทคุณแลกเงิน 6,000 บาทนะครับเหรียญ5 บาทคุณแลกเงินไป 6,000 บาทต้องเป็นพระเศียรตรงกับพระเศียรครับเกือบตรงนะครับรับซื้อนะครับเกือบตรงเลยนะครับเนี่ยเกือบตรงเลยพ.ศ. 2555นะครับเห็นไหมครับเนี่ยทุกท่านมาหมุนเหรียญเนี่ยคือเหรียญนี้คือเหรียญปกตินะครับ เนี่ยคุณหมุนเหรียญดูนะครับดูช้าๆนะครับนี่คุณหมุนเหรียญดูเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมคือกลับกัน คือปกตินะครับแบบนี้คือปกติ นะครับหมุนลงหมุนดูครับเนี่ย คือแบบเนี้ยคือปกตินะครับไม่รับซื้อนะครับย้ำเลยนะครับ ไม่ว่าพศไหนก็ช่างนะครับไม่รับซื้อนะครับ แต่ผมต้องการเป็นพระเศียรตรงทุกท่านดู นี่เกือบตรงนะเนี่ยโอ้โหถ้าใครพบเจอนะครับโอ้โห3 เหรียญคุณคุ้มเลยแบบโอ้โหคุณ ได้เงินผมต้องการมากเลยด่วนเลยตอนนี้ผมต้องการที่สุดนะครับถ้าใครมีนะครับ นี่เกือบเป็นพระเศียรตรง ทุกท่านดูนะครับของแท้แน่นอน นี่ของแท้ นะครับของแท้ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำนั้นนะครับไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับผมอยากให้ทุกท่าน สังเกตเหรียญนิดนึงนะครับสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับทุกท่านมีราคาแน่นอน นะครับขออภัยแตะกล้องนะครับขออภัย เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกท่านนะครับลองสังเกตให้ชัดๆนะครับเนี่ยคุณจับเหรียญขึ้นมานะครับแล้วคุณก็ช้าๆนะครับช้าๆช้าๆนี่ ช้าๆจะได้เล่ม เขาเรียกว่าพัมเพยอะไรนะ ช้าๆ จะได้ อะไรอ่ะ <laughs> จะได้ของดีครับผมถ้ารีบคุณจะไม่ได้ของดีนะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้รับเงินนะครับถ้าคุณรีบนะครับแล้วคุณดูคลิปไม่จบคุณก็จะไม่ได้เงินสักบาทนะครับคุณก็ขายไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณดูคลิปจบคุณก็ขาย ได้เงินไปจริงๆนะครับถ้าดูช้าๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆดูคลิปไปช้าๆนะครับและคุณก็จะขายได้นะครับ ทุกท่านนะครับ ย้ำเลยนะครับดูคลิปให้จบนะครับ ต้องเป็นพระเศียรแบบนี้แต่ถ้าใครพบเจอเป็นพระเศียรตรงไปเลยนะครับตรงตรงดิ่งเลยนะครับรับเงินไปเลยนะครับสูงสุด นะครับ 6,000 บาท นะครับ 6,000 บาทนะครับ นะครับรับซื้อจริงนะครับ 6,000 บาท ชัวร์นะครับรับซื้อด่วนเลยตอนนี้ต้องการเลยครับต้องการมากๆนะครับไม่ได้ทำนะครับ นี่เหรียญของเราแบบนี้นะครับ นี่ รับซื้อจริงนะครับ นี่ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ พระเศียรเกือบต่อตรงนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ มาพิจารณากันนะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงผมรับเลยครับ 6,000 บาทครับ 6,000 บาทรับเงินไปเลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับสวัสดีครับ